ช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวันเลยค่ะ แม่แหม่มก็เลยยังไม่ได้ปลูกผัก แต่จะให้หยุดปลูกก็คงจะเป็นการยาก แม่แหม่มก็เลยจะมาปลูกไม้ดอกไม้ประดับ เอาไว้ตกแต่งบ้าน เพื่อรอให้ฝนซาก่อนจะได้ปลูกผักต่อ นี่เลยค่ะมะลิ เพราะแม่แหม่มเป็นคนชอบกลิ่นของมะลิมากๆ ตั้งใจว่าจะเอาไว้รอยน้ำดื่มแต่จะปลูกสำเร็จหรือเปล่าต้องมารอรุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นกิ่งของมะลิที่แม่แหม่มตัดมาจากอุดรนะคะ ตั้งใจจะเอามาชำแต่ก็ไม่รู้ว่าน้องจะงอกหรือเปล่า ไม่ลองก็ไม่รู้ค่ะ แม่แหม่มใช้ความสูงของกิ่งประมาณ สามสิบเซนติเมตรนะคะ ใครต้องการขนาดไหนก็ลองได้เลยค่ะ จากนั้นเตรียมกระถางดินแม่แหม่มก็ใช้ดินปลูกต้นไม้ทั่วไปค่ะ เมื่อได้กิ่งพันธุ์แล้วเราก็เสียบลงไปเลยค่ะ ไม่ได้เอาไปชำให้รากงอกนะคะ ปลูกแบบโหระพากะเพราเลยค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ได้กิ่งมาก็เสียบปักลงดินได้เลย รดน้ำให้ชุ่มเก็บไว้ในที่ร่มแดดส่องถึงรำไร แนะนำว่าอย่าให้น้ำขังเด็ดขาดนะคะ เพราะถ้าน้ำขังแล้วกิ่งของเขาจะเน่าก่อนที่จะมีรากงอกนั่นเองค่ะถ้าหากใบของเขาเยอะเราก็สามารถเด็ดใบทิ้งได้นะคะ ในช่วงที่เรารอลุ้นว่าน้องจะงอกหรือเปล่าก็มาฟังสรรพคุณของดอกมะลิไปพลางๆก่อนนะคะ มะลิไม่ได้มีแค่กลิ่นหอมอย่างเดียวนะคะ มะลินอกจากความหอมยาวนานแล้วยังออกดอกตลอดทั้งปี อีกทั้งดอกมะลิยังสามารถนำไปร้อยพวงมาลัยบูชาพระได้ด้วยหนึ่ง ดอกมะลิหอมชื่นใจให้ความสดชื่น ในอดีตคนไทยมักจะนำดอกมะลิไปลอยในน้ำที่ใช้ดื่มหรือล้างหน้า เพราะกลิ่นหอมของดอกมะลิช่วยให้ความรู้สึกสดชื่น และยังให้กลิ่นหอมชื่นใจ สอง ดอกมะลิช่วยบำรุงหัวใจ สาม ช่วยดับพิษร้อนถอนพิษไข้ โดยการนำดอกสดตำใส่พิมเสนแล้วนำมาสุมไฟแก้ไข้ตัวร้อนแก้หวัด สี่ ใบมะลิรักษาผื่นคันแผลผุพองนำใบมะลิล้างสะอาดแล้วตำให้ละเอียด ผสมกับน้ำมะพร้าวสดใหม่ จากนั้นนำไปลนไฟฆ่าเชื้อก่อนนำมาทารักษาแผลผุพอง ผื่นคันตามตัว หรือนำใบมาตำแล้วละลายกับน้ำปูนใส แต้มแผลฟกช้ำ แผลเรื้อรัง โรคผิวหนังก็จะหายไวขึ้น ห้า รากมะลิยังช่วยแก้ร้อนในได้ด้วยนะคะ ช่วยบรรเทาอาการเสียดท้องและรักษาหลอดลมอักเสบได้ หก รากมะลิช่วยขับประจำเดือนฝนรากมะลิมารับประทานเพื่อช่วยขับประจำเดือนให้สาวๆได้ด้วย หรือบางตำรามีการนำดอกแห้งและเกสรของดอกมะลิไปเป็นส่วนประกอบในยาสตรีหลังคลอดเพื่อช่วยขับน้ำคาวปลาและขับเลือด เจ็ด ดอกมะลิแก้ปวดหัวคลายเครียด น้ำมันหอมระเหยจากดอกมะลิถูกใช้กระตุ้นระบบประสาทสำหรับผู้ที่มีภาวะอ่อนล้าทางจิตใจ ง่วง อ่อนเพลีย ช่วยคลายเครียดบรรเทาอาการปวดศีรษะจากอาการเครียด รวมถึงช่วยบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อและทำให้สภาพจิตใจดีขึ้น หรือถ้านำดอกมะลิมาตำให้ละเอียด แล้วนำมาพอกที่ขมับ ก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดหัว และปวดหูชั้นกลางได้ด้วย ตามตำรับยาไทยดอกมะลิจัดเป็นยารสหอมเย็นมีสรรพคุณบำรุงหัวใจ ทำให้ชื่นใจแก้อาการอ่อนเพลีย ชูกำลัง แก้ร้อนในกระหายน้ำ โดยนำดอกมะลิมาลอยน้ำดื่ม หรือใช้ดอกแห้ง หนึ่งจุดห้าถึงสาม กรัมชงในน้ำร้อนดื่ม หรือในบางตำรามีการนำดอกมะลิผสมกับยาหอม แต่ไม่ควรใช้มะลิมากเกินไปนะคะ เพราะอาจแสลงกับโรคลมจุกเสียดได้ และกลิ่นหอมแรงเกินไปอาจทำให้หน้ามืดวิงเวียน และคลื่นไส้ได้เช่นกันค่ะการปลูกมะลิก็ทำได้ไม่ยากนะคะ ผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ ใบที่เห็นหนาๆในช่วงแรกก็เริ่มร่วงหล่น และมียอดโผล่ออกมาแล้วเห็นไหมคะทุกคน ถ้าเห็นใบเยอะเราก็สามารถเด็ดใบทิ้งได้เพื่อลดการคายน้ำนะคะ สังเกตดูตรงข้อของลำต้นจะมียอดเขียวๆโผล่ออกมาแล้วนะคะ แสดงว่าน้องติดแน่นอนค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ มียอดใหม่ๆโผล่ออกมาตามข้อด้วย วิธีการรดน้ำแม่แหม่มจะรดแค่วันละครั้งเท่านั้นนะคะ เหมือนผักชนิดอื่นที่แม่แหม่มปลูกนั่นแหละค่ะ ที่สำคัญอย่าให้น้ำขังเด็ดขาดนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วจะเกิดโรคราที่ทำให้ต้นเน่าตายได้ ใส่ปุ๋ยบำรุงเพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ปุ๋ยของแม่แหม่มก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่แหละค่ะ สะดวกที่สุด ถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำซาวข้าวรดแทนได้นะคะดูแลอย่าให้มีน้ำขังนะคะ ดินต้องมีการระบายน้ำได้ดี ถ้าเขาติดแล้วใครจะย้ายกระถางก็ได้นะคะ แต่แม่แหม่มยังไม่ย้ายตอนนี้ค่ะ เพราะต้องจัดพื้นที่ใหม่ก่อน ถ้าย้ายกระถางก็อย่าลืมตัดแต่งกิ่งไม่ให้ต้นเป็นทรงพุ่มหนาทึบจนเกินไปนะคะ เพื่อป้องกันแมลงศัตรูพืชที่มาอาศัยค่ะ แค่นี้เราก็จะมีมะลิดอกขาวๆหอมๆ เอาไว้ประดับตกแต่งบ้านตามมุมต่างๆ หรือจะเก็บดอกสดเอามาโรยน้ำดื่มให้ชื่นใจ ก็แล้วแต่อัธยาศัยของแต่ละคนเลยนะคะ ถ้าหากใครอยากปลูกผักแบบง่ายๆ ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่แหม่มด้วยนะคะ คลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ